โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับคลิปสรุปตอนจบของ Date A Live กันนะครับผม นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายของโปรเจกต์ Date A Live ของเราแล้วนะครับผม เป็นคลิปสรุปตอนอวสานของมัน ซึ่งจะมาจากนิยาย 2 เล่มสุดท้ายนะครับผม จะทำสรุปแบบสั้นๆให้เข้าใจง่าย ใครที่ไม่อยากโดน spoil ตอนจบของ Date A Live ก็ปิดคลิปไปเลยนะครับผม ถือว่าเตือนแล้ว ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องก็ฟังต่อได้เลยครับผม Date A Live ตอนอวสานเนี่ยจะมาจากนิยาย 2 เล่มสุดท้ายนะครับผมก็คือนิยายเล่มที่ 21 และเล่มที่ 22 ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เคยทำสรุปตอนจบ Date A Live เล่มที่ 19 กับ 20 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้ก็จะเป็น 21 กับ 22 ขอมัดรวมกันในครั้งเดียวเลยแล้วกันนะครับผมเนื้อหามันต่อกันพอดีเลย สืบเนื่องจากเล่มที่ 20 ตัวของเซเลทั้ง 10 ตน 9 คนกลับไปเป็นมนุษย์ยกเว้นคนที่ 10 ก็คือโทกะ โดยโทกะเนี่ยไม่ใช่มนุษย์อยู่แล้วแต่เดิมทีโทกะเป็นเพียงแค่แหล่งพลังงานที่ถูกสร้างขึ้นมา โทกะนั้นได้ตายไปครับผมอยากรู้รายละเอียดก็ไปดูเล่มที่ 20 เอาละกันเนาะคลิปสรุปต่อกันเลยดีกว่า หลังจากเหตุการณ์ที่โทกะตายแล้วเซเลทุกคนกลับเป็นมนุษย์นั้น ผ่านมาแล้วถึง 1 ปีเต็มด้วยกัน เนื้อหาของเล่มที่ 21 จะเล่า 1 ปีหลังจากเล่มที่ 20 นะครับผม 1 ปีเต็มด้วยกัน เซเลทุกคนนั้นกลับมาใช้ชีวิตตามปกติสุขของตัวเองในฐานะมนุษย์ ส่วนตัวของชิโดยังยอมรับการตายของโทกะไม่ได้ ซึ่งในจุดนี้จะเป็นเนื้อหาแบบเดียวกันกับเวอร์ชั่นเกมที่พี่ได้เคยทำคลิปไปเลยนะครับผมก็คือ part ของริโอนั่นเอง โดย part ของเกมริโอเนี่ยจะเป็นการเล่าถึงชิโดที่ยอมรับการตายของรินเนะซึ่งเป็นนางเอกฉบับเกมไม่ได้นะครับผมก็จะมีการเว่นเวอร์อยู่พอสมควร ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะมีความเหมือนกันมากเลยครับผมเรียกว่าเป็นฉบับเกมกับฉบับหนังแตกต่างกันเพียงแค่นางเอกเท่านั้นเองที่ชิโดนั้นยอมรับการตายไม่ได้ครับผมเนื้อเรื่องในเล่มที่ 21 จุดเริ่มต้นจะเป็นการเล่าถึงชิโดที่ยังยอมรับการตายไม่ได้ ส่วนเซเลแต่ละคนกลับไปใช้ชีวิตอยู่ตามปกติ โดยก็จะมีการแวะมาหาชิโดอยู่เป็นครั้งคราวเพื่อเป็นการปลอบใจนั่นเอง อย่างเช่น ตัวของโอริกามิเนี่ยได้พาชิโดไปใส่ชุดแต่งงานถ่ายรูป แต่เป็นเพียงแค่การใส่ชุดแต่งงานเฉยๆนะครับผมไม่ได้ว่า2คนนี้แต่งงานกันจริงๆ ก็ถือว่าไม่ใช่การปักธงแล้วก็จะมีการเล่าถึงตัวละครหลายตัว ซึ่งมาคอยปลอบชิโดอยู่จากการตายของโทกะอยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้ได้สิ้นสุดลงเพราะว่าจู่ๆได้มีเซเลตนใหม่ปรากฏตัวขึ้นมาบนโลกใบนี้ เซเลนั้นไม่น่าจะมีอยู่แล้วครับผมแต่จู่ๆกลับมีเซเลตนใหม่ปรากฏตัวขึ้นมา โดยเซเลตนนี้ได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางทางทั้งหมด และยังได้เข้าทำร้ายอดีตเซเลทุกตนอีกด้วย เซเลตนนี้มีหน้าตาที่เหมือนกับโทกะนะครับผมแต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นสีผมสีขาว รวมไปถึงตัวเองนั้นจำชื่อของตัวเองไม่ได้อีกด้วย ชิโดได้เห็นหน้าของเซเลตนนี้แล้วพูดชื่อโทกะออกมาครับผมทำให้เซเลตนนี้เนี่ยมีปฏิกิริยาตอบโต้อยู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าเซเลตนนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับโทกะ หรืออาจจะเป็นโทกะก็ได้นั่นเอง นั่นคือความคิดของชิโดนะครับผมที่ชิโดเนี่ยคิดว่าเฮ้ยคนนี้อาจจะเป็นโทกะก็ได้โทกะยังไม่ตายหรือเปล่าเอ่ยเซเลตนนี้เนี่ยจะได้ชื่อรหัสว่า Beast นะครับผมซึ่งแปลว่าสัตว์ป่านั่นเอง Beast นั้นมีความสามารถของเซเลทุกตนอยู่นะครับผมเซเลทั้ง10ตน Beast นั้นมีความสามารถของทั้งหมดเลยรวมไปถึงยังมีอาวุธของเซเลทั้ง10ตนอีกด้วยแต่ว่ารูปร่างของอาวุธนั้นมันจะไม่ได้เหมือนกันกับอาวุธของเซเลที่เราเห็นครับผมเป็นอาวุธคนละรูปแบบกันเลยแต่ว่ามีจำนวน10ชนิดเหมือนกันมันหมายความว่ายังไงกันชิโดได้เข้าไปหยุดเซเลตัวนี้ครับผมจนกระทั่งเซเลตัวนี้นั้นได้เปิดประตูมิติขึ้นมาชิโดได้ไล่ตามเซเลตนนี้ไปโดยการเข้าประตูมิติจนได้รู้ว่าเซเลตนนี้นั้นไม่ใช่เซเลของโลกเราแต่ว่าเป็นเซเลของโลกอื่นต่างหากโดยจุดนี้เราจะขอเรียกว่า Earth 2 แล้วกันชิโดมาจาก Earth 1 ส่วนบีสนั้นมาจาก Earth 2 นะครับผมชิโดนั้นได้เข้าไปหาเซเลตัวนี้ Earth 2 แล้วได้รู้ว่าแท้จริงแล้วบีสคือโทกะจาก Earth 2 นั่นเองครับผมไม่ใช่โทกะที่ตายไปแต่ว่าเป็นโทกะจากอีกโลกหนึ่งต่างหากหลังจากที่ชิโดได้รู้เรื่องนี้ชิโดก็ได้ทำการคุยกันกับตัวของโทกะ Earth 2 ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันแน่กับโลกนี้รวมไปถึงตัวของโทกะอีกด้วยซึ่งในจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นการเล่าอดีตครับผมเกี่ยวกับโลก Earth 2 ว่ามีความแตกต่างกับ Earth 1 ยังไงและทำไมโทกะจาก Earth 2 นั้นถึงเป็นหัวขาวรวมไปถึงทำไมโทกะจาก Earth 2 จำชื่อของตัวเองไม่ได้และออกมาอาละวาดทั้งหมดเลยนั่นเองซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นการเข้าสู่นิยายเล่มที่22นะครับผมเล่มอวสานแล้วนั่นเองชิโดได้พูดคุยกับตัวของโทกะ Earth 2 และแลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่า Earth 1 กับ Earth 2 มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับผมก็คือ Earth 2 นั้นไม่มีชิโดอยู่นะครับผมชิโดที่ Earth 2 นั้นไม่มีอันดับที่ 2 ตัวของโทกะไม่กินจุครับผมโทกะ Earth 2 ไม่กินจุเท่าโทกะ Earth 1 นะครับผมไอยาหุ่น slender มาเลยก็ถือว่าดูดีต่อมาอันดับที่ 3 เหตุการณ์ที่เจอ2พี่น้องยาไมที่เกาะอารูบิเหตุการณ์นี้ก็จะไม่มีด้วยเช่นเดียวกันเหตุการณ์ที่ 4 เซเลแต่ละคนจำเป็นจะต้องใส่ชุด Bunny Girl ครับผมแต่ว่าได้ถูกเปลี่ยนจากชุด Bunny Girl กลายเป็นสาวพยาบาลไปแทนนี่คือเหตุการณ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งเหตุการณ์ที่ไม่เหมือนกันนี้คิดได้จากที่ว่าตัวของชิโดไม่มีอยู่ใน Earth 2 นั่นเองซึ่งทำไมชิโดถึงไม่มีอยู่ใน Earth 2 นั่นก็เพราะว่าชิโดที่ Earth 2 นั้นตายแล้วนั่นเองครับผมโดยไม่ได้พูดถึงว่าชิโด Earth 2 นั้นตายตอนไหนยังไงไทม์ไลน์ของ Earth 2 และ Earth 1 นั้นมีไทม์ไลน์ที่ไม่เหมือนกันเหตุการณ์ที่ไม่เหมือนกันเยอะอยู่พอสมควรครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราจงจำไว้ว่า2โลกนี้ไม่เหมือนกันนะครับผมต่อมาคือการคาดการณ์ของพี่กันบ้างดีกว่า พี่คิดว่าชิโดเนี่ยน่าจะตายหลังจากที่เดทกับโทกะได้ไม่นานครับผมชิโดเนี่ยอาจจะเดทกับโทกะเป็นคนสุดท้ายเลยก็ได้ในจุดนี้นะคิดว่านะใน Earth 1ชิโดเดทกับโทกะเป็นคนแรกแต่ Earth 2อาจจะสลับกันก็ได้ครับผมชิโดอาจจะได้เดทกับโทกะเป็นคนสุดท้ายชิโดได้ตั้งชื่อให้กับโทกะแล้วหลังจากนั้นก็ตายน่าจะประมาณนี้ครับผมพอชิโดได้ตายไปเนี่ยตัวของโทกะเลยเข้าสู่ด้านมืดพอโทกะเข้าสู่ด้านมืดครับผมโทกะนั้นได้เล่าว่าตัวเองนั้นได้ไล่ฆ่าเซเลทุกคนทิ้งครับผมซึ่งในจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโทกะได้เดทกับชิโดคนแรกใช่ป่ะมันไม่น่าจะไปเจอเซเลคนอื่นได้ง่ายๆไงก็เลยคิดว่าโทกะนั้นน่าจะถูกเดทเป็นคนสุดท้ายครับผมเป็นคนสุดท้ายแล้วแน่นอนแหละโทกะรู้ว่าเซเลทุกคนมันมาแล้วไงเลยไล่ฆ่าทุกคนได้หลังจากที่ชิโดตายโทกะเสียสติครับผมที่ชิโดตายเลยได้ไล่ฆ่าทุกคนทิ้งเป็นการเข้าสู่ด้านมืดไม่มีสติอยู่นั่นเองครับผมฆ่าโดยขาดสติเนื่องจากความแค้นนั่นแหละเนาะก็ฆ่าเซเลทุกคนทิ้งไปเลยครับผมซึ่งใครฆ่าชิโดอันนี้ก็ไม่รู้ชิโดมันตายจากการฆ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เรารู้เพียงแค่ว่าชิโดนั้นตายโทกะเลยเข้าสู่ด้านมืดไล่ฆ่าเซเลทุกคนทิ้งเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าอิงจากตัวของ Earth One คนที่ฆ่าชิโดก็คือโอริกามิใช่ป่ะล่ะถ้าเกิดว่าโทกะมาคนสุดท้ายจริงโอริกามิก็ต้องเป็นภูตแล้ว แล้วโอริกามิฆ่าชิโดไปจึงทำให้โทกะนั้นแค้นเลยไล่ฆ่าเซเลทุกคนทิ้งไงเฮ้ยมันสมเหตุสมผลอยู่นะในจุดนี้เป็นแค่การคาดการณ์เท่านั้นเองนะครับผมตัวของโทกะ Earth 2เนี่ยก็ได้เล่าแค่ชิโดตายแล้วก็เหตุการณ์พวกนี้ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองเราไม่รู้อะไรเลยโทกะได้ไล่ฆ่าเซเลทุกคนทิ้งแล้วก็เอาพลังของเซเลนั้นมาโทกะจึงมีพลังของเซเลทั้ง10ตนและอาวุธของทั้ง10ตนอยู่นั่นเองครับผมในจุดนี้เนี่ยมันจะตอบโจทย์ได้ว่าทำไมโทกะที่โลกนี้เป็นหัวขาวรวมไปถึงอาวุธอีกด้วยเนาะเราเห็นว่าอาวุธของเซเลใน Earth 2นั้นไม่เหมือนกันกับ Earth 1เลยเพราะฉะนั้นแล้วการที่โทกะ Earth 2นั้นหัวสีขาวก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยขนาดอาวุธยังไม่เหมือนกันเลยโทกะจาก Earth 2อาจจะหัวสีขาวตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ครับผมหรืออาจจะคิดอีกแบบหนึ่งได้ว่าโทกะนั้นเข้าสู่ด้านมืดเลยกลายเป็นหัวสีขาวในขณะที่โทกะ Earth 1เข้าสู่ด้านมืดก็หัวสีเดิมใช่ป่ะแต่ว่าโทกะ Earth 2อาจจะเข้าสู่ด้านมืดเลยกลายเป็นหัวขาวก็ได้โทกะได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กับชิโดฟังแล้วชิโดก็ได้เล่าเรื่องราวของ Earth One ให้ฟังเหมือนกันว่า Earth One เป็นเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะโทกะเป็นคนแบบนี้แบบนี้นะโทกะจาก Earth One นะครับผมซึ่งชิโดเนี่ยเล่าด้วยความรักเลยครับผมว่าชิโดเนี่ยรักโทกะแบบนี้แบบนี้นะโทกะเป็นคนดีอย่างนี้อย่างนี้นะคือเล่าด้วยความสวยหรูครับผมซึ่งมีความตรงข้ามกันกับตัวของโทกะ Earth 2ที่เล่ามาด้วยความ dark ครับผมตรงข้ามกันอย่างชัดเจนเลยหลังจากที่ทั้งสองคนได้เล่าเรื่องราวแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วชิโดจึงสงสารตัวของโทกะ Earth 2ครับผมว่าโทกะ Earth 2มัน dark เหลือเกินว่ะ งั้นชวนโทกะ Earth 2 ไปอยู่ที่ Earth 1 เลยแล้วกัน เจ้าตัวจะได้มีเพื่อนสร้างชีวิตใหม่อะไรแบบนี้นั่นเองครับผม แต่ว่าโทกะ Earth 2 นั้นกลับคิดว่าชิโดนั้นต้องการที่จะเอาโทกะ Earth 2 ไปเป็นตัวแทนของโทกะ Earth 1 ที่ตายไปแล้วนั่นเองครับผม ก็เนาะจากการที่ไอชิโดมันเล่ามาด้วยความรักว่าโทกะเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้ แล้วโทกะกลับตายไปเนี่ย มันก็ต้องคิดอยู่แล้วแหละว่ากูเป็นตัวแทนของคนที่ตายใช่ไหม ชิโดก็ตอบปฏิเสธทันทีเลยนะครับผมชิโดบอกว่าฉันไม่ได้ให้เธอไปเป็นตัวแทนใคร เธอก็คือเธอนั่นแหละ ไม่สามารถมาแทนที่โทกะของฉันได้หรอกแค่จะชวนไปอยู่ด้วยเฉยๆนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าสุดท้ายแล้วโทกะจาก Earth 2 ก็ตอบปฏิเสธไปอยู่ดีครับผมเนื่องด้วยที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยกลัวว่าตัวเองนั้นจะคลุ้มคลั่งอีกครับผม เจ้าตัวเนี่ยหลังจากที่ชิโดตายใช่เปล่าใน Earth 2 ก็คลุ้มคลั่งทำให้ทำลายเซเลทั้งหมดและทำลายล้างโลก Earth 2 ไป เจ้าตัวกลัวว่าตัวเองจะคลุ้มคลั่งอีกครับผม แล้วไปทำลาย Earth 1 ที่มีแต่ความสงบสุขเนี่ยมันไม่ดีเลย กลัวว่าตัวเองจะคลุ้มคลั่งเลยไม่ขอไปดีกว่า แล้วไหนๆก็มีสติแล้ว เจ้าตัวก็จะขอสำนึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำใน Earth 2 ต่อไป ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับ Earth 1 นะครับผม แล้วโทกะ Earth 2 ก็เปิดประตูมิติส่งชิโดกลับไปที่ Earth 1 นะครับผม โดยก่อนที่จะส่งชิโดกลับไปเนี่ยก็จะมีการจูบลากันก่อน แล้วส่งชิโดกลับไปที่ Earth 1 นั่นเอง พอชิโดกลับไปที่ Earth 1 ครับผมก็เหมือนเดิมแหละ เจ้าตัวก็กลายเป็นคนอมทุกข์เหมือนเดิมครับผมที่ว่าโทกะนั้นตายไป โทกะ Earth 1 ตาย โทกะ Earth 2 ก็ไม่ได้เอากู ก็กลายเป็นว่าเข้าสู่ศาลาคนเศร้านะครับผม ซึ่งทำให้ชิโดเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่จนไปถึงวันที่ 10 เมษาชิโดเดินไปที่ใต้ต้นซากุระ ซึ่งตัวนี้เนี่ยชิโดนั้นเรียนจบแล้วนะครับผม เรียนจบแล้วเจ้าตัวอาจจะไปทำงาน หรืออาจจะไปเรียนต่อมหาลัยก็ได้เหมือนกัน แล้วก็กลับมาที่ Earth 2 ต่อนะครับผมไทม์ไลน์ไม่เหมือนกันนะ กลับมาที่ Earth 2 ต่อ ตัวของโทกะ Earth 2 หลังจากที่มีสติอย่างที่บอกไว้ กลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งได้สำนึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าเซเลทุกคนทำลายล้างโลก Earth 2 ก็สำนึกผิดครับผม แล้วเจ้าตัวอยากจะย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งที่เจ้าตัวทำลงไป จนได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาครับผมก็คือจู่ๆมีครูมิปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองครับผม ซึ่งเจ้าตัวบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นี่หว่าครูมิกูฆ่าตายไปแล้วนี่มาได้ยังไงกัน ในจุดนี้ครับผมมีความเป็นไปได้อยู่หลายอย่างเลย ครูมิที่ปรากฏตัวขึ้นมาอาจจะเป็นครูมิจาก Earth 2 ที่ตายไป หรือว่าครูมิที่ปรากฏตัวขึ้นมาอาจจะเป็นครูมิจากโลกอื่น Earth อื่น ๆ ด้วยเหมือนกันครับผม ในจุดนี้เดี๋ยวพี่ค่อยมาขยี้ทีหลังแล้วกันเนาะแต่ที่แน่ๆไม่ใช่ครูมิ Earth 1 กับ Earth 3 แน่นอนครับผม Earth 3 เขายุ่งอยู่ ส่วน Earth 1 ก็สูญเสียพลังไปแล้ว ไม่มีความเกี่ยวข้องแน่นอน น่าจะเป็น Earth 2 ที่ตาย หรือไม่ก็อาจจะเป็น Earth อื่นๆครับผมครูมิที่ปรากฏตัวขึ้นมานั้นได้ยื่นข้อเสนอให้กับตัวของโทกะ Earth 2 บอกว่าคุณโทกะ คุณอยากจะแก้ไขสิ่งที่ผิดไหมคือยื่นข้อเสนอไปตรงๆเลยนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วว่าโทกะ Earth 2 ตอบตกลงครับผมแล้วเราก็ย้อนกลับมาที่ตัวของ Earth 1 ในวันที่ 10 เมษายนครับผมจากการที่ชิโด้นั้นจะเป็นจะต้องเดินอยู่ที่ต้นซากุระคนเดียวชิโด้ได้พบเจอกับโทกะอีกครั้งหนึ่งครับผมในชุดนักเรียนใหม่ๆเลยนั่นเองแล้วโทกะคนนี้มาได้ยังไงกันก็ไม่มีการพูดถึงซึ่งในจุดนี้เนี่ยเราสามารถตีความไปได้หลายอย่างมากเลยครับผมแต่ก่อนจะตีความเราขอพูดถึงตอนจบแล้วกันตอนจบเนี่ยก็คือว่าโทกะคนนี้ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าชิโด้ครับผมแล้วก็แนะนำตัวให้กับชิโด้ฟังว่าฉันชื่อยาโทกามิโทกะยินดีที่ได้รู้จักชื่อนี้เนี่ยคนสำคัญตั้งให้ถือว่าชื่อนี้มันดีไหมแล้วก็จบเนื้อเรื่องไปแบบนี้เลยนั่นเองครับผมนี่แหละคือตอนจบของ Date A Live นะครับผมเป็นตอนจบที่โทกะนั้นกลับมาโดยที่ไม่รู้ว่าโทกะคนนี้มาได้ยังไงและก็ได้มาทำความรู้จักกับชิโด้ใหม่และจบในแบบนั้นเลยซึ่งเป็นการจบแบบปลายเปิดนั่นเองครับผมเป็นการจบแบบปลายเปิดซึ่งการ์ตูนส่วนใหญ่แล้วจะจบแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับพี่แล้วก็คาดการไว้แล้วเนาะว่ามันจบแบบนี้ตอนที่เราไลฟ์สดอ่านไปเนาะว่ามันจบแบบนี้ก็ถือว่ารู้สึกผิดหวังอยู่นะครับผมเอาตรงๆเลยคือรู้สึกผิดหวังมากว่ามึงจบแบบนี้เนี่ยนะ คือมึงมาตั้งไกลมึงจบง่ายไปไหมก็รู้สึกแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้อมยิ้มในตอนจบเหมือนกันครับผมก็คือวันที่นั่นเองวันที่10เมษายนน่ะมันเป็นวันที่ที่โทกะกับชิโร่ได้เจอกันเป็นครั้งแรกครับผมแล้วในตอนจบก็เอาวันที่10เมษายนนี้มาใส่ซะอีก อีกทั้งชื่อโทกะยังสื่อไปถึงเลข10อีกด้วยต่อมากันเลยดีกว่าการคาดการณ์นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นการคาดการณ์อย่าลืมว่าหนังมันจบแบบปลายเปิดครับผมการจบแบบปลายเปิดคือจบแบบให้เราสามารถคิดเองมโนเองได้ว่าเหตุการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงและมันมีที่มาแบบไหนเป็นการจบแบบปลายเปิดที่ให้เราคิดเองนั่นเองครับผมพี่ก็จะคิดตอนจบในรูปแบบของพี่นะครับผมว่าเหตุการณ์พวกนี้มันมาได้ยังไงใครที่มีความคิดเห็นแบบไหนก็สามารถพิมพ์บอกไปได้เนาะแต่มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแน่นอนเป็นการจบแบบปลายเปิดทุกคนสามารถคิดเองได้ไม่มีคำว่าผิดหรือถูกพี่ก็จะบอกในรูปแบบการจบของพี่เองอันดับแรกขอย้อนกลับไปที่ตัวของคุรุมิก่อนครับผมคุรุมิเนี่ยพี่คิดว่าเป็นคุรุมิจาก Earth 2ที่ตายไปแล้วนั่นเองครับผมเพราะว่าตัวของโทกะ Earth 2เนี่ยได้บอกว่าเฮ้ยเธอตายไปแล้วนี่หว่าน่าจะเป็นคุรุมิจาก Earth 2อย่างแน่นอนต่อมาคือคุรุมิจาก Earth 2มันเกิดมาได้ยังไงมันน่าจะเกิดมาจากพลังของโทกะ Earth 2เองครับผมโทกะ Earth 2มีพลังของเซเลทุกคนอยู่แล้วเป็นพลังระดับมิโอซึ่งสามารถที่จะสร้างเซเลคนใหม่ขึ้นมาได้รวมไปถึงสามารถชุบชีวิตเซเลคนเก่าขึ้นมาได้อีกด้วยมันเคยมีตัวอย่างหลายเหตุการณ์แล้วนะครับผมเหตุการณ์แรกเลยคือมิโอนั้นสร้างเซเลทั้ง10ตนขึ้นมาถึงแม้ว่า9ตนนั้นจะมาจากมนุษย์1ตนมาจากการสร้าง 100% ก็ตามถือว่าสร้างอยู่เหมือนกันเหตุการณ์ที่2เป็นเหตุการณ์ในเกมตัวของชิโดนั้นได้ใช้พลังเซเลของตัวเอง สร้างตัวของริโอซึ่งก็คือลูกสาวของเจ้าตัวขึ้นมาด้วยเหมือนกัน เหตุการณ์ที่ 3 เหตุการณ์ในอนิเมะ The Movie พลังของเซเลหลายคนรวมกันจนสามารถสร้างเซเลตนใหม่ขึ้นมาได้ นั่นก็คือมายูรินั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุรุมิ Earth 2 นั้นเกิดขึ้นมาได้นั้นถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลก อาจจะเกิดมาจากพลังของโทกะ Earth 2 ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกันกับมิโอะก็เป็นไปได้ครับผม ยิ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวของโทกะ Earth 2 กำลังสำนึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำและอยากจะย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ทำใหม่ให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งถ้าพูดถึงคนที่เหมาะสมที่สุดในการใช้พลังรูปแบบนี้ นั่นก็คือครูมินั่นเอง ที่ย้อนกลับไปทำทุกอย่างใหม่ใช่ปะล่ะครูมิเป็นตัวที่เหมาะสมที่สุด เลยคิดว่าตัวของโทกะ Earth 2 นั้นอาจจะใช้พลังของตัวเองแบบไม่รู้ตัว จนสามารถสร้างครูมิขึ้นมาใหม่ได้ หรือชุบชีวิตครูมิที่ตายไปแล้วขึ้นมาได้ ซึ่งใช้พลังแบบไม่รู้ตัวเป็นไปได้ด้วยเหรอ เป็นไปได้นะครับผมเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว อย่างตอนมายุริเซเลทุกคนเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเองเลยว่าพลังของตัวเองนั้นทำให้เกิดมายุริขึ้นมา หรือแม้แต่ชิโดในเวอร์ชั่นเกมเองชิโดในเวอร์ชั่นเกมเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าตัวเองนั้นสร้างริโอซึ่งก็คือลูกสาวของตัวเองขึ้นมาได้เหมือนกัน พลังพวกนี้สามารถสร้างเซเลขึ้นมาได้โดยไม่รู้ตัวครับผม เจ้าตัวไม่สามารถควบคุมพลังได้ไง เพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถที่จะใช้พลังแบบไม่รู้ตัวได้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นคือครูมิที่ปรากฏตัวขึ้นมาเป็นการคาดการณ์ของพี่นะครับผมว่าครูมิที่เกิดมาน่าจะเป็นแบบนี้ ต่อมาคือตอนจบดีกว่าทำไมโทกะถึงปรากฏตัวขึ้นมาได้วะ อันดับแรกเลยก็คือโทกะใน Earth 2 อาจจะใช้พลังของตัวเอง สร้างโทกะขึ้นมาใหม่แล้วส่งไปที่ Earth 1 ครับผม นั่นคืออันดับแรกนะ ต่อมาคืออันดับที่ 2 โทกะ Earth 2 ได้ขอให้ครูมินั้นย้อนวัยของตัวเองครับผม ใช้ความสามารถย้อนตัวเองก่อนที่จะเข้าสู่ด้านมืด แล้วก็ข้ามโลกมาอยู่โลกของชิโดนั่นเอง Earth 1 นะครับผม พี่คิดแค่ 2 แบบนี้นะครับผม พี่ไม่มีแบบที่ 3 แบบที่ 3 เนี่ยอาจจะมีคนคิดก็ได้ แต่ว่าพี่ก็ขอดักไว้ก่อนละกัน แต่พี่ไม่ได้ว่าน้องผิดนะ พี่ก็เคยคิดเหมือนกันก็คือว่า เป็นไปได้ไหมว่าตัวของโทกะ Earth 2 ใช้พลังในการชุบชีวิตโทกะจาก Earth 1 ขึ้นมาใหม่ ในจุดนี้ครับผมพี่เคยคิดนะเว้ยแต่ว่าพี่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ครับผม เนื่องจากที่ว่าตัวของโทกะที่มาเจอกับชิโดนั้น แนะนำตัวเองครับผมฉันชื่อยาโทกามิโทกะ ชื่อนี้คนสำคัญตั้งให้ ในจุดนี้เว้ยถ้าเกิดว่าเป็นโทกะที่ตายไปแล้วจริงๆอ่ะโทกะจะไม่แนะนำตัวเองเด็ดขาด โทกะจะพุ่งโผเข้าไปกอดชิโดทันทีเลย แต่โทกะที่มานี้กลับแนะนำตัวกับชิโดเหมือนคนที่เพิ่งรู้จักกันเว้ย เลยคิดได้ว่าน่าจะเป็นแค่ 2 อย่าง โทกะที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่จากพลังจากโทกะ Earth 2 หรือโทกะ Earth 2 นั้นย้อนวัยตัวเองก่อนจะเข้าสู่ด้านมืด อย่าลืมว่า โทกะ Earth Two นั้นไม่มีความทรงจำกับชิโดเยอะเลยนอกจากว่าชิโดนั้นตั้งชื่อให้ในการเดทครั้งแรกเท่านั้นเองครับผมความทรงจำเดียวที่มีคือความทรงจำนั้นเว้ยมันเลยมีความเป็นไปได้อยู่2อย่างคือโทกะ Earth Two สร้างขึ้นมาใหม่กับโทกะ Earth Two ย้อนวัยเพราะว่าทั้งสองคนนี้มีจุดเชื่อมโยงกันอยู่ก็คือเป็นความทรงจำที่ชื่อของชิโดนั้นตั้งให้เท่านั้นเองครับผมโทกะไม่มีความทรงจำอื่นนอกจากชื่อของชิโดตั้งให้ใน Earth 2 เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเป็นโทกะจาก Earth 1 จริง จะไม่มีการแนะนำตัวอย่างแน่นอน จะต้องกระโดดเข้าไปกอดชิโดแล้วขอร้องให้เดทแงแซะเลยนะครับผม น่าจะเป็นประมาณนี้มากกว่า นั่นคือทฤษฎีตอนจบของพี่นะครับผม พี่ก็ไม่ได้บอกว่าของตัวเองถูกหรือผิดนะครับผม แล้วพี่ก็จะไม่ขอตัดสินทฤษฎีของน้องแต่ละคนที่คิดมาด้วยว่าเจ้าตัวคิดถูกหรือคิดผิด ทุกคนมีสิทธิ์คิดครับผม เพราะว่าการ์ตูนมันเป็นการจบแบบปลายเปิด เราสามารถคิดตอนจบได้เอง ไม่มีคำว่าถูกหรือผิดอย่างแน่นอน สรุปแล้วใครเป็นนางเอกกันแน่วะ <laughs> ถ้าเองจากที่พี่พูดไปเนาะ สรุปก็คือเซเลทั้ง10ตัวนกกันหมดเลย ไม่มีใครเข้าวินเลย เรือล่มกันหมดเลย10ตัว โทกะก็ตายแล้ว อีก9คนก็ไปใช้ชีวิตตามปกติใช่ป่ะ คือสรุปนกกันหมดเลย แล้วคนใหม่ที่มาก็คือโทกะจาก Earth 2 ซึ่งตัวชิโดยืนยันเองว่าโทกะ Earth 1 ก็คือโทกะ Earth 1 โทกะ Earth 2 ก็คือโทกะ Earth 2 ถือว่าเป็นคนละคนกันอย่างชัดเจนไม่เกี่ยวข้องกัน โทกะที่มาใหม่ก็มาในวันที่ 10 เมษายน ซึ่งเป็นการพบกันครั้งแรกของชิโดและโทกะ Earth 1 นั่นเอง มันเหมือนเป็นการสื่อว่าเริ่มต้นใหม่ทำความรู้จักกันใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองครับผม 10 เมษายนวันนี้วันที่ชิโดและโทกะเจอกันครั้งแรก แล้วเหตุการณ์ตอนจบก็เป็นวันที่ 10 เมษายนอีกต่างหาก เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองครับผม แต่ว่าตัวละครนั้นกลับเป็นโทกะ Earth 2 จากที่พี่คิดเซเลทั้ง 10 ตนนกกันหมดเลยนี่หว่าเรือล่มกันหมดเลย <laughs> คือไม่มีความหมายเลยใช่ไหมนิยายทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยคืออย่างที่บอกนะว่าหลายคนไม่ค่อยชอบตอนจบนี้ครับผมพี่ก็ไปเช็คดูกับเพื่อนหลายคนที่อ่านแล้วเหมือนกัน ก็บอกว่าไม่ค่อยชอบตอนจบเท่าไหร่เลยสรุปคือแม่งนกกันหมดเลยนี่หว่าถ้าเกิดว่าโทกะที่มาตอนจบไม่ใช่โทกะจาก Earth 1 ก็เท่ากับว่าทุกคนนกกันหมด แล้วคนที่เข้าวินคือโทกะ Earth 2 ซะงั้นเลย ซึ่งถือว่าเป็นคนละคนกับ Earth 1 ถ้าเกิดว่าใครอวยโทกะก็เท่ากับว่าอวยโทกะ Earth 1 ไม่ได้อวยโทกะ Earth 2 ที่เพิ่งมาใหม่ก็ถือว่านกกันหมดนั่นแหละวะ <laughs> ถือว่าเป็นคนละคนกันไงนกกันหมดเลย ต่อมาคือตัวของริโอถ้าเกิดมีคนถามเนาะริโอเนี่ยเขาได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับชินจินะครับผมซึ่งก็คือพ่อของชิโดริโอเนี่ยคือแม่ชิโดชินจิคือพ่อชิโดพ่อกับแม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันที่โลกอื่น Earth อื่นอีกแล้วครับผม Earth อื่นอีกแล้วมิโอไม่ได้อยู่ในฮาเร็มของชิโดตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว เพราะว่าการที่มิโอเนี่ยมาดูแลชิโดเพราะคือดูแลลูกเท่านั้นเองครับผมดูแลลูกในฐานะของเรเนะเท่านั้นเอง ในตัวของชิโดเนี่ยยังมีชินจิอยู่ด้วย ซึ่งก็คือพ่อของชิโดนั่นเองพ่อสิงอยู่ในตัวลูกนั่นแหละแบบเงียบๆทำให้ตัวของมิโอเนี่ยก็คอยดูแลชิโดด้วยทั้งดูแลสามีและดูแลลูกไปพร้อมๆกันหลังจากที่ชินจิออกมาจากร่างชิโดแล้วมิโอก็ไปอยู่กับชินจิเลยใช่ป่ะล่ะทิ้งลูกไว้คนเดียวนะครับผมก็กลายเป็นว่ามิโอไม่ได้นกมิโอไปอยู่กับชินจิซึ่งคือสามีของตัวเองเป็นพ่อกับแม่ของชิโด เซเลตัวอื่นๆก็นกไปนอกจากตัวของโทกะเอิร์ธทูส่วนครูมิก็ยังพอรุ้นอยู่เพราะครูมิยังมี spin-off แยกของตัวเองเป็น Date A Barrett เจ้าตัวอาจจะไปเจอพระเอกของตัวเองในฉบับ Date A Barrett ก็ได้เหมือนกันครูมิยังพอมีลุ้นส่วนที่เหลือนี่คือนกกันโทกะที่เพิ่งมาใหม่ก็ต้องทำความรู้จักกับชิโร่ใหม่เริ่มต้นใหม่สร้างความรักครั้งใหม่อีกเหมือนกันโปรเจกต์ Date A Live ตัวสุดท้ายของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมอนิเมะฮิเมะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เจอกันใหม่โปรเจกต์หน้าสวัสดีครับผม